ค่ำมาแล้วก็เข้าฮั้วเข้าสวนพี่น้อง หดสวน หดเครื่องปลูกไผมันพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขพี่น้องจ้าสวัสดี ตอนแลงๆพี่น้อง เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่า พามาเบิ่งผักหญ้าแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง ข้าวโพดอ่ะยายรุ่นพี่น้องเอ้ย เป็นหมากไปแล้วเริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กินหมากแล้ว เดี๋ยวก็เก็บขายได้ช่วงนี้ก็มันสิเร่งน้ำในพี่น้อง
ดีพี่น้อง แม่มันไปใส่พักเลยพี่น้อง
เพราะว่าหมากมันใหญ่แล้วมันใช่พักแล้ว ต้องเร่งน้ำให้เต็มคุ้มได้ช่วงนี้
แต่มันสิบ่ตื่น
แม่น แบบบักโมเจแหล่เลยพี่น้อง ต้องรดน้ำอีกอย่างช่วงนี้อากาศมันก็แดด
แม่น
แดดแห้งทั้งแดดกะลมก็บ่แห้งปานใดพี่น้องแต่ว่าแดดนะแห้งแต่ละมื้อนะร้อน ก็เลยต้องรดแต่ละมื้อรดเต็มคุ้มเลยพี่น้อง เพื่อมันแห้ง แต่ว่าใครแน่แต่ใช้สายน้ำมาแหละ เป่งขึ้นมาจากสระพูน
มันหิวบ่ไหวเด้อพี่น้อง
แม่นคันเหี่ยวหดเดี๋ยวโอ้ยบ่ไหวพี่น้องเมื่อย
มันหลาย
ข้าวโพดจะคุ้มกว่านี่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบคุ้มพี่น้องกว่าสิหดแล้วแต่
คนบ่พอมันมันมันบ่จะสูงนี่นะ
กว่าสิหดแล้วแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
คุณบ่พอมันเลยมันก็โพด
แม่นใบมันก็เบิ่งเนี่ยมันเหี่ยนมาแล้วนะบ่งกินพี่น้อง ดีเด้ที่ยายรุ่นแล้วลงมาคั่วแต่ละมื้อนะขาบ่งขาเพี้ยพี่น้อง มันก็เลยได้ซ้ำนี่ถ้าแม่นบ่ขานะแห้งตายทิ่มซื่อๆค่ำแล้วก็จั่งซี้แหละพี่น้อง เข้าฮั้วเข้าสวนหดฮั้วหดสวน ทุกอย่างใกล้สิได้ขายแล้วพี่น้องเอ้ย
กำลังกำลังเนาะ
เกิดหมากเกิดผลเบิดแล้ว
กำลังกำลังเริ่มดอก
แม่น ใช้เวลาอีกประมาณบ่เกินทิศสองทิศเด้นี่ ตอนนี้ใส่มันมันเป็นผักแล้วพี่น้อง กกหนึ่งมีอยู่สามสี่ผักพุ่นบ่ได้น้อยๆเด้ดก หมักทั่วเพิ่นคือกัน หมักทั่วเพิ่นกระดกพี่น้อง การปลูกผักนี่ขึ้นอยู่กับคนเด้ ผู้ใดปลูกดกปลูกบ่ดก แต่ว่ายายรุ่นนี่เราเป็นคนที่ปลูกเครื่องปลูกดกพี่น้อง เป็นพวกหมากนี่ หมากถั่วหมากแตงหมากข้าวโพด ถั่วดินเล่านี่ก็ถาเบิ่งก็พี่น้องบัดโลก ยันเป็นพวงเป็นพวงอยู่
ใส่ปุ๋ยหมากท้องเถื่ออะไรได้มันกระดินนะ
เนาะใส่ปุ๋ยหมากเรียบร้อยพี่น้อง หดข้าวโพดแล้วก็สิไปเก็บมันพี่น้อง
แม่น
มันที่ตากไว้ มื้อนี้ก็คือสิได้เก็บเบิดนั่นแหละ จงไว้แต่ตัวพันเมื่อวานนี้ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ พากันขึ้นก้นพี่น้อง
มืออื่น
อื่นจะสิได้ขึ้นใหม่
อื่นมืออื่นนี่เลยฮะยากเนาะ
ยากเวียกพอสวรรค์ก็ไปส่งสการ เขาเจ้าตายพี่น้อง
แม่น
พอสวรรค์ก็ไปส่งสการห้องก็มา ส่วนพอบ่แป๊บก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยข้าวโพดคือกัน ก็เลยชวนกันหยุดมื้อนี้ มื้ออื่นพุ่นละจะสิได้ขึ้น
ยืนดำเนินงานต่อ
แม่น เหลืออีกบ่หลายแล้วพี่น้องก้นอีกมื้ออื่นก็คันก้นเบิดมื้อก็คือสิแล้วเพราะว่ามันโอ้มันน่องมันแน่งมัน
แม่น
บ่มีกระจิตกระใจสิอยากก้นแล้ว มันขี้ร้ายแฮงพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำเอาได้ซะไป
แม่
ว่าง่ายๆ เป็นจังไดก็อย่ามันพี่น้องได้น้อยได้หลายก็ ปีสิมาคอยวางแผนใหม่สิเอาหยังไปลงก็ได้ ถ้าบ่ได้ลงก็หยุดบ่เฮ็ด หมดเท่านั้นแหละ
ทำมาพัดลมเหมือนเออ
ลมเด้เริ่มลมมาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อบ่แป๊บกับแม่บ่แป๊บกับพี่น้องใส่พุ่นข้าวโพดอยู่ อันนี้คือเบี้ยข้าวโพดที่ปลูกใหม่พี่น้องของบ่อแป๊บ ขึ้นมาแล้วพุ่น อันนี้คือพันธุ์ข้าวโพด แหล่ เอามาจากเอ่อละสาวพี่น้อง มาจากเมียลุงเลิน นี่ อันนี้คือซุมมันที่เกิดก่อนที่มันเลือตายพี่น้องวิตตายซุมนี่ กำลังใส่หมากคือกัน แต่ว่ามื้อนี้เพิ่น พากันใส่พุ่น ใส่พุ่นขี้หมูพี่น้อง อันนี้เป็น ผักกะหล่ำ ของแม่สาววันพี่น้องของยายรุนแล้วก็กันซาพี่น้อง นี่โออิชิใส่ต้มไก่เฮา เห็นบ่งามพี่น้อง ใส่พุ่นขี้งัว ใส่ปุ๋ย แต่ว่าข้าวโพดยายรุ่นนี่เนี่ยไปทางนี้งามเลยพี่น้องแบบมันสูงเพียงกันจุดเลย นี่
ใส่ฝุ่นข้าวโพด
สองเถ่าพากันใส่พุ่นข้าวโพดพี่น้อง อันนี้เป็นพุ่นขี้หมูพี่น้องเลย
หมูง่วมันก็เบิดเลยเนาะ
พุ่นขี้งัวมันบ่หลายมันได้บ่หลาย
หาซื้อพูดหมูแล้วนี่
ก็เลยซื้อพุ่นขี้หมูเขาเจ้ามา ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยแล้วบ่ให้ซื้อแล้วให้กอกให้ซื้อ
อืมเขาเจ้าให้ซื้อ
ตัวใหญ่พง
ไปขอนำเขาเจ้าในบ้านนี่พี่น้องเขาเจ้าผู้เขาเจ้าเลี้ยงหมู
แล้วว่าเขาเป็นผักก็มาให้กินน้ำแน่
เพิ่นบ่ได้ให้อันซื้อดอก เพิ่นให้เอาข้าวโพดไปแลกเอาบัดบักข้าวโพดเป็น
<laughs> ได้กิน
คันสิได้กินพี่น้องก็เอาให้เพิ่นกินนำ ปลูกพอได้กินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยผักหญ้าในสวนก็หลายอยู่ แล้วแต่ไผสิเลือกกินอันใดบ่ได้มีผู้ใดหวงดอกพี่น้อง หวงแต่เฉพาะตัวที่อ่าพวกที่จะไว้ขาย นี่ผักกะหล่ำนี่งามอันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นการซาอีกนะทุกคนตัวนี้นะของไผแม่อันนะ ตัวนี้ของอีพ่อบ่
กะลำกับแม่เบิดแล้วฮะข้ากับแม่เบิดแล้ว
กระหล่ำของพ่อ
กะหล่ำก็ของอีพ่อบ่เนี่ยนะ
เออ
โอ้แสดงว่าไพ่นี่เป็นของพ่อบ่แป๊บพี่น้อง
เออท่านนี้ห้องระเบ้า
แต่ว่าไพ่ทางหลังนี่เป็นของอ่าสาววัน ของยายรุ่นพี่น้อง อันนี้คือกันซาพี่น้อง ต้นใหญ่เด้
การชงกัญชา
กันซาที่เขาเจ้าเอาไปไว้ใส่ต้มไก่หั่นแหละพี่น้อง พวกที่เขาเจ้ามักสูบเขาเจ้าก็มาซื้อ แต่ว่าห้องกระปลูก เบี้ยผักหอมอีหยัง มักบวบมันมักอื้อไปใช่ไหมอันนี้นะ อันนี้เขาสรุ่นบ่ อันนี้คือมักอื้อยายรุ่นพี่น้อง ปลูกไปพี่น้องของไผก็ปลูกไปแต่ละอย่าง เลือกมองปลูกไปโลด ข้าวโพดกับข้าวโพดเลือตายพี่น้องไอ้เลี่ยมเบื้องหล่อนแขกๆอยู่ หากแต่ว่าคั่วเอาแต่ว่าซุ้มที่ปลูกไม้นะขึ้นเลิศเบิดแล้ว พอดีวิทย์รุ่นนี้นะพี่น้องเก็บรุ่นนี้ก็คือ รุ่นนั่นขึ้นมาต่ออีกเบิดพอดี
เขาเบิ่งรูปร่างนี่แล้วมัน มันก่อน ลมบ่แห้งก็ถือว่าได้เรื่อง รุ่นก้อนมันลมแห้งโพด
ปลูกไปพอพอได้กินในครอบครัวเลยพี่น้อง บ่ได้ซื้อผู้ใด มีแต่เขามาซื้อเฮาบัดนี้
บ่ได้ขายบ่ ได้กินอีกนี่
บ่ได้ขายก็อย่ามันขอแต่ได้กินพี่น้อง เครื่องปลูกใครแต่ว่าอยู่ในสวนพี่น้องเอ้ย มีสวนมีน้ำบ่มีทางโซลาร์เซลล์ให้คักแน่ มีแต่ปลูกแล้วก็คั่วเอาของไผของมันพี่น้อง
ปลูกแล้วก็คั่วอ้าวนี่เนี่ย
ใส่ฝุ่นหดน้ำแต่ละมื้อก็จังซี่แหละ แต่ว่ามังโมเจแหล่นะพี่น้องใหญ่เลยเด้ อีกประมาณสองสามทิศนี่มีโอกาสชุกพี่น้อง
ปลูกหยังก็พอได้กินนั่นล่ะ
อันนี้คือข้าวโพดพี่น้อง
อืม
แต่ว่าพันธุ์แหล่เนี่ยเอามาจากเมียลุงเลินพี่น้อง
คันได้มันบ่หลายก็สิแวะไปเอาขี้มูลไปโค้งเลยแล้วบอกว่าให้ได้ได้อยู่สามสี่สอบที่จะซื้อกระสอบขึ้นไปฟ้าให้เรา
ว่าไปเบิ่งนี่แหละมันจะได้กินบ่
ใส่คุ้นคุ้ย
บ่พอสิได้ขายน้ำหมู่ดอกพี่น้องหากแต่ว่าได้กินก็เอา
เออได้กินเลย
เฮ็ดไปนี่แหละใครก็อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ยแล้วจากให้จากหน้าก็จังซี่แหละแล้วจากสวนกับบัดนี้ก็มีแต่ล่อลงหน้าต่ออีก
นะ
บ้านเฮาพี่น้องมีแนวเฮ็ดเฮ็ดไปข้าวน้ำก็บ่ได้ขอคนอื่นกินนาก็มีเป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอานี่แหละ
จ้ะ
ไม่ใช่หนูเดียวเกิดขึ้นมันโอ้โหเลย
เกิดมาแล้วคันดูเฮ็ดก็บ่ตายย้อนดอกพี่น้อง
บ่อดบ่อึดบ่หิวแหละ
บ่อดตายคนขยัน
คันเฮาดูนะบ่อดตายพี่น้องเอ้ย
เด้อกินกะใหม่
มีแต่ซื้อกับซื้อก็บ่เงิน
เฮ็ดไปงอมๆแงมๆพี่น้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
กินแล้ว
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันพี่น้องมันที่ตากไว้ว่าสิฮื้อมื้อนี้แหละตัวที่ตากมาได้สามแดดแล้วแต่ว่าตัวพันมื้อวานนี่ต้องตากไปอีกซะก่อนเฮาก็ได้แดดหนึ่งอีกสองแดดพี่แหละตากอยู่ทั้งพี่พี่น้องเดี๋ยวจะพามาดูทุกคนสิได้จักบาทกับบ่ฮู้ดอกได้เท่าใดก็บ่ได้เอาดอกพี่น้องให้พ่อให้แม่เบิดนี่อันนี้ตัวที่พันมื้อวานนี่พี่น้องกำลังแห้งเดี๋ยวบ่แป๊บสิหักเบิ่งก่อนปีนี้คนเฮ็ดมันก็เฮ็ดหลายเด้พี่น้องแต่ว่าคนเขาเจ้าที่เฮ็ดไปก็ลุบหลายคนพี่น้องหักเบิ่งก่อนนะยังแข็งอยู่พี่น้องนี่บ่ทันแห้งแต่ว่าตัวซุ่มที่ตากก่อนนะตัวนั้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนี่ซุ่มนี่ ซุมนี้น่าจะแห้งแล้วพี่น้องว่าสิเก็บมื้อนี้แหละ เบิ่งก่อน นั่นคันที่มันแห้งนะหักมันสิผงกุ่นๆจังซี่พี่น้อง เห็นบ่นี่เอาหักมันสิผง แต่ว่าก็บ่ได้พานหนาดอกพี่น้องเอ้ย พานบางๆหั่น แข็งแล้วกรอบแล้วอันนี้คือแห้ง แห้งได้สมบูรณ์พี่น้อง ตัวนี้เก็บได้พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้ได้อ่า สามแดดคือกันแต่ว่าตัวนี้สิน้อยกว่า นี่นะทุกคน เบิ่งก่อน ปาดมีแต่แม่นิ่ม มันหอมพี่น้องมันมาตอม นี่หักดังแป๊กโลดนี่ อันนี้คือแห้งแล้วกรอบๆพี่น้อง นั่น ตัวนี้คือเก็บได้ สิเก็บมื้อนี่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพามาดูแตงโมเจแล่ ผ่านไปพี่น้อง แท้กับเข่าคู่มืออยู่เลยหากแต่ว่ามันก็ ตัวเขาเห็นเขาบ่เห็นเนาะมันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนี่ คือใหญ่ไปแล้วซุเพิ่นเร่งน้ำโหดน้ำ คือหมากอ่ากกมันเราเก็บไปเบิดแล้วเหลือแต่ซุมหมากปลายกำลังออกพี่น้องใหญ่เบิดแล้ว อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะ กินได้พี่น้อง ปลูกก็ได้แบบว่า ปลูกพวกนี้ก็แบบว่าได้เก็บ หมากพี่น้อง ปาดข้าวโพดนี่นะพี่น้อง สอนบ่ งามหลายพี่น้อง พังนี่สิเป็นของอ่าของเขาแม่น้องเหมย ผักทุกอย่าง ในสวนพี่น้อง อันนี้ของยายรวยนะทุกคนนี่ ของเราก็งามเด้พี่น้องเราก็คั่วแบบใส่ใจขนาดเลย แบบขาบงขาหยัง นี่แต่ของอ่า บ่แป๊บนี่แหละพี่น้องขี้ลอยกว่าหมู่ พ่อเฮ็ดผิดสูตรไปฉีดยามันตั้งแต่ตอนมันอ่อนมันก็เลยแบบตายไปเลย แต่ว่าอันนี้เขาคอยคั่วบงเอา ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องมื้อนี้ก็พาเลาะหัวเลาะสวนคำจะน้อยก็สิพากันเก็บมัน อะไรพี่น้องจ๋ามาเฮานี่ก็สิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวรรค์พี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจ รอชมคลิปหน้าพี่น้องจ๋า